สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับช่อง VP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 4 นะครับกรกฎาคม 2568 นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับมาชมกันเลยดีกว่าเนาะรอบบ่ายนะครับออกเวลาบ่ายโมง ครึ่งนะบ่ายโมงครึ่งนะครับวันที่ 4ครับกรกฎาคม 2568 หุ้นนิเคอิบ่าย 3 กับ 4 นะครับชุดวินก็ 6 7 8 9 0 นะ36 37 38 39 30 46 47 48 49 40 นะครับ36 37 48 49 30 46 47 48 49 40 นะครับ38 39 30 ไปกลับนะครับเน้นนะ48 49 40 ไปกลับนะครับเน้นนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับนิ้วชี้ขึ้นนะกดถูกใจด้วยนะครับกดถูกใจหรือไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับใครอยากจะถามอะไรอะไรก็ถามมาได้นะครับประมาณนี้จะตอบให้หมดนะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับจบนะครับใช้เวลา อันนี้นะครับ ก็บ่ายโมงโอ้วันนี้วันสุดท้ายด้วยนี่วันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะวันนี้เคอีนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะครับประมาณนี้นะศึกษานานๆนะครับต้องเป็นผู้สงสัยนะไม่ใช่ผู้ต้องหานะผู้สงสัยนะก็คือสงสัยเนี่ยเอ๊ะมันทำไมออกตัวนี้มันออกตัวนี้แล้วทำไมถึงออกตัวนี้อะไรให้เป็นคนตั้งข้อสังเกตนะครับประมาณนี้เขาเรียกว่าคนตั้งข้อสังเกตนะประมาณนี้เป็นคนที่สงสัยประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะผ่านนะครับเรียบร้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีครับ